ตอบคำถามด้านบนนะ มีคนถามว่าวินผู้ปกครองรวยใช่ไหม ผู้ปกครองมีเงินอยู่แล้วใช่ไหม วินมาจากครอบครัวฐานะปานกลาง เป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาเรียนในกรุงเทพได้ด้วยการที่เป็นนักเรียนทุนนะ แต่ที่วินมาทำธุรกิจได้ มันเกิดจากการที่วินมีความรู้เรื่องการเงิน แล้วนายทุนหรือหุ้นส่วนเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันมีความรู้เรื่องการเงินว่ะ ก็เลยชวนมาทำธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งก่อนที่วินจะมาทำธุรกิจได้ คือวินมีความรู้ในเรื่องของการขอสินเชื่อ มีความรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงิน มีความรู้ในเรื่องของการหาเงินทุน และก็บริหารเงินทุน เนี่ยคือจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจ แล้วพอเรามีความรู้เราจะต่อยอดได้ว่า ถ้าจำเป็นต้องใช้เงินทุนไปขอธนาคารนี้ ทำแบบนี้เขียนแผนธุรกิจแบบนี้ หรือต้องบริหารธุรกิจต้องบริหารแบบนี้ เพราะเรามีความรู้ในเรื่องนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นคือพ่อแม่วินไม่ได้ร่ำรวยมาก่อน ทุกวันนี้พ่อทำนาอยู่ปลูกข้าวกินเองนะไม่ได้ยากจน แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรามาถึงทุกวันนี้เพราะความฝันว่าถ้าเราได้เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันจะทำให้เรามีอิสรภาพทางเวลา มันจะยกฐานะทางครอบครัว เมื่อเราอยากที่จะเป็นแบบนั้นเป้าหมายชัด ก็หาวิธีการที่จะทำให้มันได้ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านรวยก็คงดีกว่านี้ คงจะเติบโตกว่านี้ แต่ทุกวันนี้ก็โอเคแล้ว ทุกวันนี้ก็ดีแล้ว ถือว่าภูมิใจแล้ว